คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น มีใครเคยคิดบ้างไหมครับ ว่าสิ่งแปลกตาที่เราพบเจอในป่า อาจไม่ได้จบแค่ตอนที่เราเดินทางออกมาจากป่าเท่านั้น และเรื่องราวหลอนๆที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เจ้าของเรื่อง เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในผืนป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี แต่ทว่าหลังจากกลับออกมาจากป่า เจ้าของเรื่องกลับมีพฤติกรรมที่แปลกออกไป จนสามีของเธอต้องพากลับเข้าไปทำพิธีกรรมบางอย่าง เพื่อส่งคืนสิ่งที่ตามเธอออกมาจากป่าอย่างไม่รู้ตัว กับเรื่องที่มีชื่อว่า พันธสัญญาจากป่าลึก ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณดีม ซึ่งเธอได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางเมลเล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่าน ได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับโดยเรื่องราวที่คุณดีมส่งเข้ามา มันเป็นประสบการณ์ที่เธอได้ไปรับฟังต่อมาจากคุณป้า และที่สำคัญคือผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว ในตอนนั้นป้าจาบที่เป็นเจ้าของเรื่อง เธอเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างหัวทันสมัย ไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องตำนานของคนพื้นถิ่น และมักจะตั้งคำถามกับเรื่องราวเหล่านี้อยู่ตลอด โดยป้าจาบบอกว่าครอบครัวของป้าไม่ได้ร่ำรวยถึงขั้นที่เป็นเศรษฐี แต่ก็ถือว่ามีการเป็นอยู่ที่ดีในระดับหนึ่ง นั่นจึงทำให้ป้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวหลายต่อหลายที่ตั้งแต่อายุยังน้อย และทุกครั้งที่ป้าแวะมาเที่ยวหาคุณดีม เธอก็มักจะมีของฝากเก๋ๆติดไม้ติดมือมาด้วยเสมอ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่คุณดีมจำได้แม่นก็คือโรลเลอร์เบลดที่เธอได้มีใช้ก่อนเพื่อนๆในละแวกบ้านทั้งหมด ป้าจาบเคยเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่แกได้มีโอกาสไปเที่ยวป่า ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะตัวของป้าเองไม่เคยทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้มาก่อน และในวันนั้นก็มีกิจกรรมหาของป่า อย่างเช่นเก็บพวกหน่อไม้และเก็บเห็ด และสำหรับคนที่เติบโตมาในเมืองอย่างป้าจาบ นี่จึงถือเป็นเรื่องใหม่ที่ทำให้รู้สึกท้าทาย แต่ทว่าระหว่างที่เดินหาของป่ากันอยู่นั้น จู่ๆป้าก็รู้สึกปวดปัสสาวะขึ้นมา พรานป่าที่เป็นคนเดินนำทางจึงแนะนำให้หาพุ่มไม้เพื่อไปทำธุระส่วนตัวให้แล้วเสร็จ แม้จะรู้สึกอายกับการต้องเข้าห้องน้ำกลางป่าแต่ป้าจาบก็ไม่มีทางเลือกอื่นใดแกเลยเดินแยกออกจากกลุ่มไปหามุมเหมาะๆเพื่อทำธุระส่วนตัว และเมื่อเสร็จกิจก็กลับไปรวมกับกลุ่มเพื่อนก่อนที่จะเดินทางออกจากป่าโดยไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเพียงประสบการณ์ธรรมดาในการท่องป่าแต่ป้าจาบไม่เคยรู้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด หลายเดือนผ่านไปหลังจากนั้นป้าจาบก็ตั้งครรภ์ข่าวนี้สร้างความดีใจให้ทั้งป้าจาบแล้วก็ลุงวิทย์ผู้เป็นสามีอย่างมากเพราะทั้งคู่ยังอยู่ในวัยกลางคนที่มีความพร้อมสำหรับการมีลูกแต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ประหลาดใจ นั่นก็คือลักษณะของท้องป้าจาบที่ไม่เหมือนคนอื่น เนื่องจากท้องของแกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็ยุบในลักษณะที่ผิดธรรมชาติและมันก็เป็นเช่นนี้วนไปเวียนมาอยู่ทุกสัปดาห์นั่นจึงทำให้ป้ากับลุงเริ่มรู้สึกเป็นกังวลพวกเขาจึงตัดสินใจไปพบกับแพทย์เพื่อตรวจร่างกาย ในตอนนั้นแพทย์ที่ทำการตรวจก็ยืนยันว่าป้าจาบตั้งครรภ์จริงแต่ไม่สามารถระบุสาเหตุของอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นได้ ร่างกายของป้าจาบเป็นปกติทุกอย่างแต่ตอนนั้นตัวป้าเองกลับเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเพราะแกฝันซ้ำไปซ้ำมาว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เดินออกมาจากป่าแล้วมาขออาศัยอยู่ด้วย ในฝันเด็กคนนั้นดูเป็นมิตรน่ารักและพูดจาฉะฉานป้าจาบรู้สึกเอ็นดูเด็กคนนั้นอย่างน่าประหลาดและในความฝันแกก็ตอบรับไปโดยไม่ได้ลังเลว่ามาอยู่ด้วยกันได้นะแต่ห้ามดื้อเด็ดขาดซึ่งการฝันซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้มันกลับทำให้ป้ารู้สึกผูกพันกับเด็กที่อยู่ในความฝันอย่างบอกไม่ถูก ในช่วงเวลาที่คุณป้าตั้งครรภ์ป้าจาบแกก็เริ่มมีอาการแพ้ท้องแล้วก็มีความต้องการอยากกินของแปลกๆแตกต่างจากพฤติกรรมเดิมที่เคยปฏิบัติ ที่มักจะชอบทานอาหารอย่างพวกก๋วยเตี๋ยวแต่ตอนนั้นแกกลับอยากกินขนมไทยโบราณซึ่งเป็นสิ่งที่ป้าจาบไม่เคยโปรดปรานมาก่อนในชีวิต นอกจากนี้ป้าที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพิธีกรรมทางศาสนา กลับเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแกเป็นฝ่ายขอให้ลุงวิทย์ตั้งหิ้งพระในบ้านและเริ่มหมั่นทำพิธีกรรมทางศาสนาอย่างเคร่งครัด แต่ในทางกลับกันร่างกายของแกดันอ่อนแอลงเรื่อยๆไม่นานนักร่างกายของป้าจาบที่เคยอวบสมบูรณ์ก็เริ่มซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดจนกระทั่งวันหนึ่งท้องของแกก็ยุบลงอย่างน่าใจหายเมื่อตรวจร่างกายกับแพทย์ป้าจาบก็ได้ทราบข่าวร้ายที่สุดในชีวิต ว่าลูกในท้องได้แท้งไปแล้วความเสียใจจึงถาโถมเข้าใส่ป้าจาบอย่างรุนแรงแกเอาแต่ร้องห่มร้องไห้และบ่นพึมพำตัดพ้อชีวิต ในขณะที่ลุงวิทย์ก็ทำได้แค่เพียงปลอบใจภรรยา พอป้าจาบรู้ว่าตัวเองแท้งป้าแกก็ใช้เวลาอยู่ สองสาม วันในการทำใจเลยนะครับก่อนที่จะหันมาประกอบพิธีกรรมบางอย่างอีกครั้งลุงวิทย์เองที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้ขัดอะไรเพราะพิธีกรรมที่ป้าทำก็ดูเหมือนจะเป็นพิธีกรรมของสายขาวและตอนนั้นก็มีการนิมนต์พระมาสวดทำบุญบ้านเชิญผู้คนมาร่วมงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ลูกที่จากไป และหลังจากผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากป้าจาบก็ดูเหมือนจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งใบหน้าของแกเริ่มสดใสขึ้นและดูเหมือนจะเริ่มปล่อยวางจากเรื่องเศร้าๆได้ในที่สุด วันเวลาล่วงผ่านเลยมาจนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่ง ที่ตัวลุงวิทย์ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคนวิ่งอยู่บนพื้นไม้ในบ้านตามมาด้วยเสียงของคนหกล้มจนดังโครมครามแล้วก็เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างเจ็บปวดลุงวิทย์ที่ตกใจจึงรีบลุกจากเตียงออกไปดูแล้วก็ได้พบว่าเป็นป้าจาบที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่กับข้าวของที่ตกกระจัดกระจายอยู่บนพื้น ในขณะนั้นแกยังสะอื้นอยู่ไม่หยุดแล้วป้าจาบก็เพ้อออกมาว่าพี่เขาแกล้งหนูอะพ่อพี่เขาแกล้งหนูราวกับว่าเธอเป็นเด็กที่กำลังฟ้องพ่อกับแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น วินาทีนั้นด้วยความเป็นห่วงลุงวิทย์ก็รีบเข้าไปถามภรรยานะครับว่าเป็นอะไรมากไหมจาบลุกไหวไหมแต่แทนที่ลุงจะรอคำตอบเหมือนกับที่เคยทำ ลุงวิทย์กลับตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน โดยลุงเข้าไปกอดแล้วค่อยๆพยุงป้าจาบขึ้นลูบหัวของเธอเหมือนกำลังปลอบเด็กตัวเล็กๆที่หวาดกลัว จากนั้นก็พาป้าจาบกลับขึ้นไปนอนแล้วร้องเพลงกล่อมเธอจนหลับไปในที่สุด ซึ่งตัวลุงวิทย์เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมคืนนั้นตนถึงตัดสินใจทำลงไปเช่นนี้ ช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นเมื่อลุงวิทย์ถามป้าจาบว่าแกจำเหตุการณ์เมื่อคืนได้ไหมป้ากลับส่ายหน้าและพูดจาอย่างสับสนว่าแกจำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป แต่แล้วจู่ๆป้าจาบก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงโล่งใจ ว่าแกรู้สึกว่าลูกยังอยู่กับเรานะ ดีใจจังเลยที่รู้สึกแบบนี้ ซึ่งคำพูดดังกล่าวก็ทำให้ลุงวิทย์ขนลุกอย่างบอกไม่ถูกเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาตัวลุงวิทย์เองก็คิดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นผ่านพ้นไปป้าจาบก็ยังคงมีอาการแปลกๆอย่างต่อเนื่องพฤติกรรมของแกบางครั้งก็ดูเหมือนจะเป็นตัวเองแต่บางครั้งก็เปลี่ยนไปเหมือนกับเด็กเล็ก คล้ายกับว่ามีวิญญาณเด็กมาอาศัยอยู่ในร่างของป้าสถานการณ์ดังกล่าวจึงทำให้คนรอบข้างเริ่มเป็นกังวล จนกระทั่งมีคนแนะนำให้ป้าจาบลองไปที่ตำหนักร่างทรงแห่งหนึ่งเพื่อหาทางออกเมื่อไปถึงและเข้าพิธีร่างทรงท่านนั้นก็ทักว่าร่างของพระจาบตอนนี้กลายเป็นร่างทรงของกุมารทองตนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นวิญญาณของเด็กที่ตามติดแกมาจากที่ไหนสักแห่งและวิญญาณของเด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ลูกที่จากไปแต่กลับเป็นวิญญาณของเด็กคนหนึ่งที่มาจากป่าและร่างทรงก็บอกว่าวิญญาณของเด็กเนี่ยเป็นกุมารทองโบราณทางฝั่งของพระจาบจึงได้มานั่งรื้อฟื้นความทรงจำสักพักใหญ่ๆก่อนที่จะคาดว่าเป็นวิญญาณของเด็กที่ตามมาจากตอนที่แกเข้าไปเที่ยวกันในป่า เมื่อได้รู้ความจริงป้าจาบกลับไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอย่างที่คาดเอาไว้แต่แกดันยอมรับการมีอยู่ของกุมารทองตนนี้เพราะลึกๆแล้วป้าจาบก็อยากมีลูกอยู่แล้วจึงตัดสินใจทำพิธีรับขันแล้วก็ยอมรับให้กุมารตนนี้มาอยู่กับตัวเองทว่าเรื่องราวมันกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะสิครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นานลุงวิทย์ก็รับสภาพไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นและหลักๆก็จะเป็นเรื่องของชีวิตคู่ที่ต้องอยู่ร่วมกับภรรยาซึ่งบางครั้งก็เป็นตนเองบางครั้งก็กลายเป็นร่างทรงของเด็ก นั่นจึงทำให้ลุงรู้สึกอึดอัดและหวั่นใจ ลุงจึงขอร้องให้ป้าทำพิธีคืนกุมารกลับไปยังป่าเพราะกลัวว่าถ้าหากปล่อยให้อยู่แบบนี้ต่อไป ร่างกายและจิตใจของป้าจาบอาจได้รับผลกระทบในระยะยาว พอได้ยินอย่างนั้นป้าจาบเองก็ลังเลนะครับแต่สุดท้ายก็ยอมไปปรึกษากับร่างทรงท่านเดิมแต่ร่างทรงท่านนี้กลับปฏิเสธที่จะทำพิธีคืนกุมารให้ทางป้าจาบจึงต้องหาหนทางอื่นแทน และเมื่อนั่งคิดทบทวนกันดีๆอีกทีแกก็นึกออกว่ามีเพียงพรานป่าคนเก่าที่เคยนำทางแกเข้าไปในป่าครั้งนั้นอาจจะเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเหลือเรื่องนี้ได้ป้าจาบจึงรีบหาทางติดต่อกับพราน พรานเพื่อนเก่าที่เคยเข้าไปเที่ยวในป่าด้วยกันจนในที่สุดก็ได้ช่องทางในการติดต่อพรานท่านนี้มา เมื่อป้าจาบเล่าเรื่องทั้งหมดให้พรานฟังพรานท่านก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะครับพร้อมกับบอกว่ากุมารทองตนนี้คงเล็งเองมาตั้งแต่อยู่ในป่าแล้วมันน่าจะเห็นว่าเองมีฤกษ์ยามที่จะเข้าเกณฑ์ตั้งครรภ์พอดีก็เลยเลือกที่จะตามเองออกมาจากป่าด้วยซึ่งพรานก็เห็นด้วยกับลุงวิทย์นะครับว่าไม่ควรปล่อยให้วิญญาณมาอาศัยอยู่ในร่างของคนเป็นนานๆเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตและทางเดียวที่จะคืนกุมารทองกลับไปได้ก็คือต้องเข้าไปทำพิธีในสถานที่ที่มันจากมานั่นจึงหมายความว่าป้าจาบต้องกลับเข้าไปในป่าลึกอีกครั้ง เมื่อนัดแนะช่วงเวลาที่เหมาะสมกับพรานเป็นที่เรียบร้อยป้าจาบกับลุงวิทย์ก็เตรียมตัวเดินทางไปยังจุดนัดพบ ซึ่งอยู่ใกล้กับน้ำตกที่อุทยานแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีโดยตอนนั้นพรานได้กำชับกฎสำคัญสำหรับการเดินป่าในครั้งนี้และกฎที่ว่าก็ไม่ใช่แค่เพียงข้อควรระวังทั่วๆไปแต่เป็นสิ่งที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในการเข้าไปทำพิธีคืนกุมารทอง พรานบอกกับป้าจาบว่ากฎข้อแรกคือทุกคนต้องเดินทางไปให้ถึงจุดหมายตามเวลาที่กำหนดหากลาช้าและมีเหตุให้เดินไปถึงจุดหมายเกินสามทุ่มพรานจะขอยุติการเดินป่าครั้งนั้นทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้น ต่อมาคือเรื่องของเส้นทางที่จะใช้เดินเพราะแม้ว่าพรานจะเป็นคนนำทางทุกคนก็ตามแต่ทุกคนก็ต้องพยายามจำเส้นทางให้ได้ไม่ว่าจะเป็นโค้งทางแยกหรือว่าจุดสังเกตต่างๆหากมีใครจำไม่ได้ก็ต้องทบทวนเส้นทางกับคนที่จำได้ทันทีเพื่อป้องกันการพลัดหลง สำหรับกฎข้อต่อมาคือถ้าหากเดินป่าแล้วเข้าไปพบกับทางแยกก็ต้องเลือกทางที่ดูยากลำบากก่อนเสมอเพราะเส้นทางที่ดูราบรื่นเกินไป อาจนำไปพบเจอกับสิ่งที่ไม่ควรจะเจอและถ้าหากเผลอเดินเข้าไปก็อาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกนอกจากนี้หากมีเหตุให้พลัดหลงกันจริงๆก็ต้องยกมือไหว้ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาทันทีถือเป็นการให้เกียรติสถานที่และขอความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นและขณะที่เดินอยู่ในป่าหากได้ยินเสียงแปลกๆไม่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบเสียงเด็กหัวเราะหรือว่าเสียงเรียกชื่อก็ห้ามหันไปมองทางต้นเสียงเด็ดขาดให้ตั้งจิตและมองตรงไปทางข้างหน้าเสมอ หรือถ้าหากบังเอิญเหลือบไปเห็นอะไรแปลกๆในป่าก็ห้ามทักหรือว่าห้ามให้ความสนใจให้ทำเป็นว่าเรามองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นก็พอแล้ว นอกจากนี้พรานยังกำชับเอาไว้อีกนะครับ ว่าถ้าหากสัมภาระที่แบกอยู่บนบ่ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจนผิดปกติห้ามทักเรื่องเหล่านี้ในระหว่างเดินทางในป่าเด็ดขาดและให้พยายามเดินต่อไปโดยไม่สนใจ และข้อสุดท้ายก็คือห้ามออกตัววิ่งกระทันหันไม่ว่าจะเจออะไร เพราะการวิ่งอาจทำให้พลัดหลงจากกลุ่มได้ง่ายและอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ ลุงวิทย์บอกว่าทั้งหมดมารวมตัวกันได้ประมาณสี่โมงเย็นแต่กว่าจะรอให้ลูกน้องของพรานจัดเตรียมสัมภาระรวมไปถึงอาหารและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเดินทางเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงห้าโมงเย็นเสียแล้วกว่าที่ทุกอย่างจะพร้อมสำหรับการเดินทางเข้าป่าลึก กลุ่มของนายพรานกับป้าจาบเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงหนึ่งทุ่มพื้นที่ทั่วทั้งป่าก็เข้าสู่ความมืดโดยสมบูรณ์แบบ ซึ่งตามปกติแล้วป่าใหญ่ขนาดนี้มักจะเต็มไปด้วยเสียงของสัตว์ป่าแมลงหรือว่าเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ให้ได้ยินแต่ครั้งนี้ผืนป่าโดยรอบกลับเงียบสงัดไร้ซึ่งเสียงใดๆนอกจากเสียงฝีเท้าของพวกเขา พอเดินกันมาได้สักพักใหญ่ๆพรานก็นำทุกคนในกลุ่มมาถึงพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นกล้วยและขณะที่ทุกคนกำลังจ้ำอ้าวตามทางที่พรานเดินนำ จู่ๆก็มีบางอย่างถูกโยนเข้ามาใส่ป้าจาบรวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มจนลูกหาบต้องหยุดชะงักเพราะสิ่งที่โยนเข้ามามันคือเปลือกกล้วยที่ดูเหมือนจะเพิ่งถูกปลอกกินมาหมาดๆพรานป่าที่เดินนำจึงรีบยกมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณว่าห้ามไม่ให้สมาชิกในกลุ่มเอ่ยทัก ทางป้าจาบจึงคิดว่าคงจะมีบางสิ่งจงใจแกล้งพวกเขา เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงสองทุ่มทั้งหมดก็หยุดพักและรับประทานอาหารป้าจาบกับลุงวิทย์จึงถือโอกาสเข้าไปถามกับพรานว่าทำไมต้องเดินเข้ามาในป่าในช่วงค่ำมืดแบบนี้ทำไมถึงไม่เริ่มออกเดินกันตั้งแต่รุ่งเช้าจะได้ไม่ต้องเผชิญกับความน่ากลัวในตอนกลางคืนแต่พรานกลับยืนยันว่าพิธีนี้จะต้องเข้าไปทำในเวลากลางคืนและต้องเป็นคืนเดือนหงายเท่านั้นนั่นจึงทำให้ไม่มีใครกล้าถามถึงเหตุผลนี้ต่อ หลังจากรับประทานอาหารเย็นกันเสร็จ ทั้งหมดก็เริ่มออกเดินทางกันต่อจนกระทั่งประมาณสามทุ่มพรานป่าก็เดินนำทุกคนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งในป่าที่แค่มองด้วยตาเปล่าก็ชวนให้ขนลุกแล้วเมื่อพรานสาดไฟฉายไปใส่ศาลไม้เก่าๆหลังหนึ่งกลางป่าเป็นศาลเก่าซอมซ่อที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานาน จนถึงขั้นที่ลุงวิทย์ซึ่งปกติไม่ค่อยกลัวอะไรก็ถึงกับขนลุกซู่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นก่อนที่พรานจะอธิบายว่าศาลหลังนี้ถูกตั้งขึ้นเพราะทุกๆปีจะมีคนเข้ามาตายในป่าแห่งนี้ชาวบ้านจึงเข้ามาตั้งศาลเพื่อเป็นการแก้เคล็ด และคืนนี้พวกเขาก็จะต้องทำพิธีคืนกุมารทองกันที่นี่ ในตอนนั้นพรานสั่งให้ลูกหาบนำสายสิญจน์มาผูกเป็นรูปสี่เหลี่ยมล้อมรอบพื้นที่ที่จะทำพิธีเพื่อป้องกันสิ่งไม่พึงประสงค์จากภายนอกแล้วทุกคนก็ถูกต้อนให้เข้าไปอยู่ในอาณาเขตก่อนที่พรานจะสั่งให้ดับไฟฉายแล้วจุดแค่เพียงเทียนสองเล่มเอาไว้ด้านหน้ากับด้านหลังอาณาเขตจากนั้นพรานก็บอกให้ทุกคนนั่งสมาธิและย้ำว่าถ้าหากลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นอะไรก็ห้ามทักเด็ดขาดซึ่งประโยคดังกล่าวก็ทำให้ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันและความกลัวที่เกิดขึ้นไปตามๆกัน พรานได้เริ่มทำพิธีด้วยการปักธูปลงดินท่ามกลางความมืดมิดและความเงียบสงัดในผืนป่าจากนั้นพรานก็เริ่มบริกรรมคาถาจนเสียงสวดมนต์ดังสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณและขณะที่กำลังทำพิธีป้าจาบก็รู้สึกว่าจิตใจของตัวเองเริ่มวอกแวกไม่สามารถจดจ่ออยู่กับการนั่งสมาธิได้แม้ว่าจะพยายามหลับตาตามที่พรานกำชับเอาไว้แล้วก็ตามแต่ในที่สุดก็เผลอลืมตาขึ้นมาอยู่ดี และสิ่งแรกที่สายตาของป้าแกจับจ้องไป ก็คือแสงสว่างจากเปลวเทียนที่ปักอยู่นอกเขตสายสิญจน์ก่อนที่จะพบเข้ากับร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่จุดนั้น เด็กน้อยที่ป้าจาบเห็นอยู่ในชุดโจงกระเบนโบราณและเขาก็ค่อยๆเดินตรงเข้ามาที่แนวเขตสายสิญจน์ ใบหน้าของเด็กน้อยไร้ซึ่งความหวาดกลัวแต่แววตากลับเหมือนต้องการอ้อนวอนอะไรบางอย่าง ป้าจาบรู้สึกได้ถึงความผูกพันอันลึกซึ้งขณะเดียวกันก็รู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูกที่ต้องมาทำพิธีคืนกุมารทองกลับป่าแม้อยากจะยื่นมือออกไปหาสิ่งที่แกมองว่าเป็นลูกมากแค่ไหนแต่แกก็ทำได้แค่นั่งนิ่งอยู่ในอาณาเขตของสายสิญจน์ไม่สามารถเรียกไม่สามารถแตะต้องและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เวลาผ่านไปไม่นานนักเมื่อพรานบริกรรมคาถาจบ พรานก็นำพวงมาลัยดอกไม้ที่เตรียมมาไปวางไว้ที่นอกเขตสายสิญจน์แล้วบริกรรมคาถาอีกนิดหน่อยก่อนที่พิธีทั้งหมดจะเสร็จสิ้นในช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าและป้าจาบก็จำได้แม่นนะครับว่าทันทีที่ทุกคนออกจากเขตสายสิญจน์เสียงของสิ่งมีชีวิตในป่าก็กลับมาดังอีกครั้งนกเริ่มร้องออกมาให้ได้ยินเสียงจิ้งหรีดและเสียงแมลงเริ่มส่งเสียงดังระงม ใบไม้มีการพลิ้วไหวไปตามแรงลมที่เกิดขึ้น แตกต่างจากช่วงแรกที่พวกเขาเดินเข้ามาที่ทุกอย่างมันดูเงียบงันราวกับว่าถูกปิดกั้นจากโลกภายนอก การเดินทางในช่วงขากลับพรานก็ได้เดินนำทุกคนไปยังเส้นทางใหม่ที่มีลักษณะค่อนข้างทึบกว่าในตอนแรกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับป่ายางป่ามันสำปะหลังแล้วในที่สุดก็เปลี่ยนผ่านเข้าสู่เขตทุ่งนาของชาวบ้านนั่นจึงทำให้ทุกคนโล่งใจที่รู้สึกว่าใกล้จะพ้นเขตป่าแล้วแต่ทันใดนั้นเองนกเค้าแมวตัวหนึ่งก็ร่วงลงมาตรงหน้าของพรานแล้วนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นพร้อมกับเลือดที่โชกตัวทุกคนในกลุ่มหยุดชะงักกับสิ่งที่เห็นจนความเงียบแทรกซึมเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง ในตอนนั้นไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาแต่ลึกๆแล้วทุกคนรับรู้ได้ตรงกันว่านี่อาจจะเป็นลางไม่ดี วินาทีนั้นพรานก็ไม่ได้พูดพร่ำอะไรให้เสียเวลานะครับแกเพียงทำสัญลักษณ์มือเพื่อบอกให้ทุกคนเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นทุกคนจึงรีบก้าวเท้ากันอย่างระมัดระวังจนกระทั่งเดินไปถึงป่ามันสำปะหลังอีกครั้งอยู่ดีๆก็มีงูตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาขวางทางเอาไว้ขนาดลำตัวของมันใหญ่กว่าที่ควรจะเป็นดวงตาของมันจ้องมองมาทุกคนราวกับต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างก่อนที่พรานจะหยุดเดินแล้วค่อยๆยกมือไหว้ขึ้นเหนือหัวทำให้ทุกคนต้องหยุดและทำตามโดยไม่กล้าขยับตัว หลังจากที่เงียบกันอยู่ครู่หนึ่งพรานก็เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูโล่งใจ ว่าปลอดภัยแล้วล่ะเจ้าป่าท่านมาส่งพวกเรานะ และทันทีที่พูดจบ งูตัวใหญ่ก็ค่อยๆเลื้อยออกจากทางเดินแล้วหายลับเข้าไปในความมืด คล้ายกับว่ามันทำหน้าที่ของมันจบอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อทั้งหมดก้าวออกจากเขตป่าและเข้าสู่พื้นที่ของชาวบ้านพวกเขาก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเพราะการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเดินป่าธรรมดาแต่เป็นการนำบางสิ่งกลับคืนสู่ที่ที่มันจากมา และสุดท้ายพวกเขาก็กลับออกมาได้อย่างปลอดภัยหรืออย่างน้อยๆก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป กลุ่มป้าจาบเดินมาถึงจุดเริ่มต้นในช่วงเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่ง ก่อนที่จะจัดการจ่ายค่าเดินทางและค่าทำพิธีให้พรานซึ่งขณะที่พรานรับเงินพรานกลับพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ป้าจาบขนลุกขึ้นมาอีกครั้งว่าเองโชคดีมากๆนะที่กุมารทองตนนี้มันเอ็นดูเอง อยากให้เองเป็นแม่ของมันจริงๆมันถึงไม่อาฆาตและไม่ทำอะไรเองไปมากกว่านี้ และพิธีก็สามารถผ่านพ้นไปได้โดยไม่มีเรื่องร้ายๆหลังจากคืนเดินป่าผ่านพ้นไปชีวิตของป้าจาบก็ค่อยๆกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติหรืออาจจะเรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดลุงวิทย์เองก็การงานรุ่งเรืองได้รับการเลื่อนตำแหน่งเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นอกจากนี้ทั้งสองคนยังถูกหวยบ่อยครั้งอย่างน่าประหลาดใจ เหมือนโชคลาภที่เคยขาดหายเริ่มกลับคืนมาอีกครั้ง เมื่อชีวิตของทั้งคู่กลับมาสมบูรณ์ราบรื่นคราวนี้กลับเป็นลุงวิทย์ที่เริ่มมีความปรารถนาใหม่ แกอธิษฐานขอพรด้วยความตั้งใจ ว่าถ้าหากกุมารทองในป่ายังอยู่และรับรู้ได้ก็ขอให้มาเกิดเป็นลูกของเราอีกครั้งซึ่งคำอธิษฐานดังกล่าวก็ไม่ได้จบลงแค่คำพูดนะครับเพราะหลังจากนั้นไม่นานป้าจาบก็ฝันถึงเด็กชายคนเดิมคราวนี้เด็กในฝันดูร่าเริงกว่าครั้งก่อนเขายิ้มแย้มและบอกป้าจาบว่ากำลังจะมาเกิดด้วยแต่มีข้อแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้น โดยเขาบอกว่าพ่อจะต้องออกจากงานนะเพราะดวงชะตาถูกกำหนดมาแบบนี้ก่อนที่ตัวของป้าจาบจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาและยังจำคำพูดในความฝันได้หมดทุกคำซึ่งหลังจากนั้นป้าจาบก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาจริงๆและมันก็อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ลุงวิทย์ตัดสินใจลาออกจากงานประจำโดยไม่มีเหตุผลแน่ชัด และทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามเส้นทางที่ถูกกำหนดเอาไว้ เมื่อย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ป้าจาบถูกกุมารทองสิงร่าง คุณดีมจำได้ว่าป้าจาบมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป บางครั้งแกก็ทำตัวเหมือนเป็นตัวเองแต่บางครั้งก็กลายเป็นเหมือนเด็กโดยคุณดีมก็ยังคงจำภาพเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ครอบครัวของเธอและป้าจาบเดินทางไปเที่ยวที่วัด และวัดแห่งนี้ก็ต้องเดินขึ้นบันไดกว่าร้อยขั้นขึ้นไปกว่าจะถึงจุดสูงสุดแต่ขณะที่ทุกคนกำลังเดินขึ้นไปกันอยู่จู่ๆป้าจาบที่เดินตามหลังมาก็หันมาพูดกับทุกคนด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูไม่ใช่ผู้ใหญ่ ว่ารอหนูด้วยแล้วแกก็วิ่งนำขึ้นไปเหมือนกับเด็กก่อนที่จะวิ่งตรงไปที่พระพุทธรูปอย่างร่าเริงพร้อมกับพูดว่าหนูมาถึงแล้วนะแต่ตอนนั้นด้วยความที่คุณดีมยังเป็นเด็กจึงยังไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์อะไรในตอนนั้นมากเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณดีมส่งเข้ามาจบ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวป้าจาบอาจฟังดูเหมือนเรื่องเร้นลับที่ยากจะพิสูจน์แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเราล้วนมีเหตุและผลในตัวของมันเองแม้ป้าจาบอาจไม่ได้ตั้งใจรับกุมารทองตนนี้มาอยู่ด้วยตั้งแต่แรกแต่เมื่อความผูกพันก่อตัวขึ้นจิตใจของแกก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าแกรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแม่ของเด็กคนนั้นจริงๆและผมก็ยังเชื่ออยู่เสมอนะครับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมักจะมีจังหวะและเงื่อนไขของมันทุกสิ่งที่เราหวังอาจไม่ได้มาหาเราทันทีแต่มันอาจจะมาหาเราเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าสูญเสีย อาจเป็นเพียงการส่งคืนบางสิ่งกลับไปสู่ที่ที่มันควรอยู่และสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าอาจจะกำลังรอเราอยู่ก็เป็นได้นะครับแล้วไม่ทราบว่าชาวเล่าไปหลอนไปท่านอื่นๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้นะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ